สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน อุณหภูมิ แปด องศา นี่จากฝั่งลานกลางเต็นท์นะทุกคน แล้วก็เดินข้ามมาที่จุดชมวิว มีทะเลหมอกเล็กๆให้ดูด้วย ยังเห็นพระจันทร์อยู่เลยด้วย วิวแบบกินข้าวแบบ Exclusive ที่นี่เขามีร้านค้านะทุกคนนี่มีไข่กระทะ มีปาท่องโก๋ นี่มี
มีต้มเลือด
อ่ามีต้มเลือด หน้าตาอันเนี้ยทุกคนเหมือนปาท่องโก๋ แต่พอกัดเข้าไปอ่ะมันคือมันเป็นเนื้อแบบซาลาเปา แล้วก็หอมงาดีด้วย <laughs> แล้วก็ของเรามีข้าวต้มหมู ส่วนรายนี้นำคนอื่นเข้าไปก่อนแล้วจะหมดแล้วเนี่ย ไข่กระทะเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ อะไรนะ สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง วันนี้คน คนก็มีพอสมควรนะ แต่ก็ยังถือว่าน้อย เพราะถามเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าน้อยนะ
เพราะเป็นวันธรรมดา
ใช่ไหม อ่า วันนี้เป็นวันธรรมดา แล้วก็ถ้าเทียบกันที่นี่น่าจะเป็นที่เดียวที่นางพญาเสือโคร่งบานและสีเขาสดสวยมาก อ่า ตอนนี้เราอยู่ในเอ่อห้องอาหารแมกโนเลีย เป็นห้องอาหารที่อยู่ในสถานีอ่างขางเนาะเขาก็มีไอเมนูเยอะพอสมควรนะ อันนี้ลาบเห็ด
ลาบเห็ด
อ่า แล้วก็อันนี้เป็นเห็ด เห็ดทอดซีอิ๊ว อืม แล้วเราก็สั่งสลัดมา สลัดก็คือเป็นผักสลัดของโครงการเขาเลย อันนี้ฮังเล <laughs> อันนี้เต้าหู้ทอด ก็คือสาม สามเมนูนี้ให้แม่ <laughs> แล้วก็อันนี้น่ากินอ่ะ
อืม
มันคือไก่ทอดครีมมะนาว ว้าว แล้วก็เราสั่งสลัดกันมาอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
เป็นมนุษย์กินผักค่ะ
เออเป็นมนุษย์กินผักค่ะ นี่มีเราสั่งเพิ่มมา เนื่องจากเราเห็นโต๊ะข้างหลังเขาสั่งเราเลยอยากสั่งบ้าง เป็นยำสตรอเบอรี่ทุกคน อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่แปลงผัก
อยากกิน celery เลย งามเชียว
เขียวเวอร์ อุ้ยนี่ดอกกระหล่ำ
ว้าว
อุ้ย
น่ากินมาก
น่ากินดอกเบลอเลย
สำหรับคนชอบกินผักอย่างเราอยากกัดเลยตอนนี้ ตลก
โอ้ยผักคอส คอสสลัดทุกคน
ว้าว
ผักที่เราชอบ แล้วก็โอ้
โอ้อุ้ยมันมันสวยอ่ะมันเต่งตึงมันเงา
โห โอ้สีแบบว่า
มันแบบ
เออผิวมันผิวมันสวยมากเลยอ่ะ พริกเปรี้ยวทุกคน พริกหวาน ว้าว เอ้ย อัน เหมือนของปลอมเลย
เนี่ยเงามากเลยอะ
สวยเวอร์ นี่สีเขียวก็มี
butterhead ที่เรารัก
ว้าว
Green Oak
โหเพียบเลย
อันนี้ผักกาดแก้ว
green oak ว้าว ผักกาดแก้วที่บานมาก กะหล่ำปีต่างๆ ต้นใหญ่มาก แล้วก็อู้อันนี้ต้นใหญ่อันนี้มัน kale เลยนี่หว่า ต้นเบลเลอร์เลยทุกคน อันนี้ kale เป็นอ่าผักที่เขาบอกว่ามีประโยชน์มากเลยเนาะ คน กะหล่ำเจดี แบบว่ามันเป็นแบบ
มันตลกอ่ะไม่เคยเห็น
เออ เราคุยกับพ่อบอกว่ามันเหมือนเต่า <laughs> เหมือนเหมือนกระดองเต่า ไหนเปิดชิ นี่ อันนี้ โอ้ เป็นสตรอเบอรี่ของโครงการนะทุกคน กับอันนี้กาแฟเรามาแวะทานกาแฟกัน <laughs> แหมแหมพร้อมใจ
พร้อมใจกัน
และ
อะไร
เออมันมัน
จะไทย react กินกาแฟสิ
มันไม่มีสตรอเบอรี่แห้ง
รู้ได้ไงวะ
ทำไมฉันต้องพีชีพเนี่ยฮะ
หมดก่อนกลับเต้ป่าวะ
reaction การกินกาแฟ by แตนอิน
อ๋อไปไปเหลือที่บ้านหน่อย
อันนี้คือเมื่อกี้ถามเขาว่าหวานหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่หวานมากฉันก็เลยบอกว่าเอาไม่หวานค่ะไม่หวานเลย
อ่า อ่ะฮะ
เออแล้วกินแกกินแกกินยัง
กินแล้ว
เป็นไงคะ
ไม่บอก
ไม่บอก
เออร่มเห็ดมันก็ยังอยู่นะเขาก็ยังเก็บไว้นะเขาสร้าง
อื ม อืมมันนี่ไม่โอ้ย
อ่ะนะแม่เอาแม่แม่ชิม
แม่มันเค็มมากเลยอ่ะ
นอนไม่หลับอีกคืนนี้
เออ
เอาจริงๆยังบ่ายโมง
อืมบ่ายโมงครึ่งเลย
มันเข้มมากอ่ะ
ซึ่งใช่ค่ะ น้องคุณกินกาแฟแบบนี้แหละค่ะ
เฮ้ย
แต่โกโก้ เราว่าโกโก้ดี โกโก้เข้ม
อืมอันนี้อันนี้เราสั่งว่าหวานน้อย
อ๋ออ๋อ
ใช่ แต่ว่าอร่อย
ทีนี้ตรงทางเข้าก็จะมีเรือนไม้ดอกด้วยทุกคน ก็เป็นเหมือน คือตรงเนี้ยมันคือเรือนที่อยู่ข้างหน้าตรงทางเข้าตรงด่านเก็บ ค่าเข้าชมเลยนะ
เออ
อันนี้บรรดาสับปะรดสีค่ะ
ใช่หรอ
สับปะรด
ใช่ มันคือตระกูลสับปะรดสี
เออจริงด้วย สับปะรดสี
วินี่ไงนี่เลย อันนี้เลยที่เราปลูกตอนที่เราอยู่ญี่ปุ่นอะเราปลูก เจ้าต้นนี้เลย มันใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมตอนเราปลูกแล้วมันขึ้นมาเป็นเส้นเดียว <laughs> ทื่อๆอย่างนั้นนะ นี่ทุกคน คุณ คุณนายเขาเริ่มปฏิบัติการถ่ายรูปเอาไว้สวัสดีแต่ละวันแล้ว
อันนี้สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ
เออวันอาทิตย์สีแดงเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้นั่งถ่ายมุมนี้ สวัสดีวันอังคาร
เฮ้ย
<laughs> มีสีเหลืองไหมสีเหลืองวันจันทร์
สวยอ่ะมันแดงดีจังเลยอ่ะ
เออ อ้าว อ่ามีคนตื่นเต้น มีคนตื่นเต้น มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย เอ้ยเหมือนเคยเห็นน่ะ
Bird of Paradise ค่ะ มันคือเป็นนกไง
โอ้ เออเออเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวเป็นนกเลย
มันเหมือนนกอ่ะทุกคน เหมือนเคยเห็นแบบในสารคดีอ่ะ มันเหมือนนกเลย ที่นี่มีสวนบอนไซด้วยนะ ยังมีต้นนี้ เขาบอกว่าเป็นเมเปิลญี่ปุ่นแคระซึ่งปลูกมาตั้งแต่ปี สามสิบ ทุกคน สามสิบ กว่าปีแล้วอะต้นเนี้ย คือเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราเข้าใจถูกหรือเปล่า แต่บอนไซอะมันคือการที่แบบว่าเลี้ยงต้นไม้ โดยการใช้ดินน้อยๆ เพื่อให้ต้นไม้อะมัน
โตขึ้นในขนาดที่แบบจำกัด ถ้าเราจำไม่ผิดอะเขาจำพันมันด้วยดามมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
อืม อ่าอันอัน
เนี่ยมีมีตรงนี้ด้วย
อันนี้ อันนี้ต้นฝรั่งปลูกปีสี่สิบ ว้าว
อืมเขาจะต้องจัดมันดัดมัน
เออแล้วก็คือคือเหมือนแบบว่าดัดให้มันเป็นแบบว่า
เป็นทรง
เออเป็นทรงที่เหมือนต้นไม้เออที่เหมือนต้นไม้ต้นใหญ่ของจริงคือก็จะเป็นต้นหน้าตาประมาณเนี้ยแต่เขาทำให้มันไซส์แบบเป็น
เนี่ยมันจะเป็นทรงเหมือนกันอะ อืม
size minimal ซึ่งโอ้จริงๆพวกเนี้ยแพงมากๆเลยนะทุกคนยิ่งถ้าของญี่ปุ่นอ่ะก็คือเป็นแบบล้านเยนก็มีอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เหมือนแบบก็คือออกแนวเหมือนพวกสนเนาะดูจากใบ
ใช่
โอ้เดินเข้ามาข้างในทางนี้ก็ยังมีอีกนิดหน่อยนะ แล้วก็ข้างหลังนี้มีกระบองเพชรด้วยทุกคน
อู้
กระบองเพชรอู้
โหมันใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เยี่ยมมาก ดูตัวดิ
ขายอย่างนี้ด้วย
<laughs> เยี่ยมมากอะทุกคน
ใครถ่ายกล้องใคร
แบบกระบองเพชรมันสูงได้ขนาดนี้เลยเหรอ มื้อเย็นเราก็ซ้ำที่เดิมนะทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้เราจะ
ไปกินที่ไหน
ไปหากินที่ไหน อันนี้สั่งติดใจเลยสั่งซ้ำก็คือไก่ครีมมะนาว
ตำ
อันนี้แกงจืดร้อนๆสลัด
สลัดผักไข่เจียว
อ่าสลัดกับ ผัดผักเออแล้วก็ไข่เจียวแล้วก็อันนี้
อืมผมติดใช้ได้
นี่แกงเขียวหวานกับโรตีน่าสนใจ
นู่นนะบ้านบ้านหลวงอยู่นู้นน่ะนู่นอ่ะ
บ้านเขาก็หนาแน่นเหมือนกันนะ
อืม
เออหนาแน่นนะ
อืม
นี่ยังปอแพนมานี้ลูก
ว้าว
โอ้
โอ้อืม
โอ้โอ้แม่งหน้าจอด้วยโคตรสูงเลย
โอ้ยแล้วเห็นเห็นเห็นแสงอาทิตย์เป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
อ่า
อาจอ
จอดดิไม่มีรถอ่ะ
เนื่องจากเมื่อเย็นเรากินข้าวในสถานีแล้วเนาะ ตอนนี้ตอนมืดกลับมาที่เต็นท์เราก็จะกินกันแค่ขนมนิดหน่อยก็พอ
อิ่ม ไม่แน่อาจจะมีมาม่า
เออมาม่ารอบดึกอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเดี๋ยวเรากะว่าคืนนี้เราจะรอดูทะเลหมอก
เราจะนอนก่อนแล้วเราจะตื่นขึ้นมา
<laughs>
ทุกคนว่าเราจะตื่นไหม
เราว่าไม่ว่ะ วันนี้ก็
เฮ้ยเมื่อคืนตอนแม่มาเรียกยังตื่นเลยแต่เราไม่ไหวจะลุก
เออ มันก็จะสภาพนั้นเหมือนเดิมไง
ไม่เมื่อวานมันเดินทางเหนื่อยไง
อ๋อ โอเค เราจะรอดู
วันนี้ก็เหนื่อย
เออ ใช่ไหม
ยมแดด
<laughs> ยม Morning ค่ะทุกคน วันนี้อุ่นกว่านิดนึง นิดเดียว เก้าองศา แต่ความรู้สึกรู้สึกว่าไม่ได้หนาวเท่า
เมื่อวาน
เมื่อเมื่อวานเนาะ
อืม
อันนี้ที่จุดชมวิว นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะทุกคน
เมื่อวานไม่เยอะเท่านี้
เออ ใช่ไหมอ่ะอันนี้ เมื่อคืนด้วยความที่วันนี้มันอุ่นกว่าเนาะ หมอกเลยน้อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มี เนี่ยทุกคนก็คือชั้นชั้นล่างนะเดินเดินลงมาจากตรงจุดชมวิวอ่ะ ก็คือมีร้านค้า หลักๆตอนนี้เขาก็มีสองสองร้านอยู่ห่างกันหน่อย เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีอีกร้านหนึ่งมาเปิดหลังจากนี้ คุยกับคุยกับแม่ค้าเขาอยู่ ก็คือมีตามที่เราถ่ายกันไปเนาะมามามีไข่กระทะโอ้โอ้อ่ะมีคนเขาอยาก present
ปาท่องโก๋ร้านหนึ่งกาแฟร้านหนึ่งนะช่วยกันกระจายรายได้
เออ เออกระจายรายได้ <laughs> ที่เรามากินเมื่อวานก็คือข้างล่างนี่แหละ อืมเรามาดูวิวไปด้วยแล้วก็ทานข้าวอุดหนุนร้านค้าเขาหน่อย เผื่อแวะพักรถอะไรอย่างเงี้ย จุดชมวิว ดูถ่ายรูปก็ลงมาอุดหนุนกาแฟหรือมาม่าสักหน่อยก็ได้
ห้ามแซงโดยเด็ดขาด
ก็ปล่อยไม่ได้
อืมปล่อยปุ๊บมันลงเลย
ปล่อยมันไหลทีเลยนะ พอปล่อยเบรก
เออไม่สามสิบเนี่ย
เออมันแค่นี้แหละ ปล่อยมันไหลเลยนะมันทิ่มลงไปเงี้ยโอ้โห อันนี้ไม่ไม่เท่าไหร่ก็ชันแปดแต่มันลงเร็วไม่ได้ลงมันรถมันจะเร็วมาก
อืม
มันจะต่อเนื่องกันไป นี่แถวเนี้ยจอดฉุกเฉินเนี่ย
อืม
เนี่ย
อุ้ยได้เออได้กลิ่นใหม่
เบรก เบรก ขึ้นเบรกแล้ว
ๆจริงปะ
จริง ขึ้นเบรกแล้ว
กลิ่นออกเลย แล้วมันร้องทันทีเลย
เออขึ้นเบรกแล้วไม่แล้ว
ต้องรอให้มันเย็น
รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง
อืม
Five minutes later.
ไปต่อหลังจากจอดพักไปสักครู่หนึ่ง เราหมดเนินลาดชันแล้วทุกคน
ปล่อยแม็กวิ่งเลยหกสิบจะเจ็ดสิบอยู่แล้ว ปล่อยปั๊บวิ่งปั๊บเลย
อือฮึ
ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย
ทุกคนพอ ลงมาจากลงมาจากข้างบนดอยเราจะเจอไร่ส้ม
ไร่ส้มชมัยพร
อืม
ด้านบนกำลังเหลืองนะครับ จะเก็บผลผลิตได้เร็วๆนี้ ส่วนด้านล่างเนี่ยเออเป็นผลผลิตน่าจะออกประมาณปลายกุมภาถึงมีนาด้านล่างนะครับ
อืม อืม
ตรงนี้เปิดให้ให้เยี่ยมชมได้นะครับสวนส้มสวยมาก ใครมาอ่างขาง แนะนำให้แวะนะครับ ลงมาจากอ่างขางหรือจะขึ้นอ่างขางทางอำเภอฝางเนี่ย
อืม
คือเขาจะเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรรหัสไปรษณีย์แล้วก็จ่ายเงินไว้บวกค่าขนส่งด้วยแล้วก็จะจัดให้อ่ะอันนี้ก็มีเขา
เออ
ว้าว
จะให้ส่งวันนี้
เออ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 ส่งส่งตรุษจีนมาให้ยายเว้ย
เออทุกคนเนี่ยคือรถ รถเราอ่ะมันคันมันคันเท่านี้ใช่ไหมแล้วเรามากางเต็นท์กันของสัมภาระเราเลยเยอะมาก เราอยากซื้อแม่ค้าเขาก็เลยบอกว่าสามารถทิ้งชื่อเราแล้วก็จ่ายเงินเอาไว้ได้อยากให้ส่งวันไหนเขาจะจัดส่งให้ได้เลยนะเนื่องจากมีคนขี้เกียจ มีคนขี้เกียจเคี้ยวส้มค่ะทุกคนนางก็เลยซื้อน้ำส้มแทน
กู คือปกติอะไม่ชอบกินส้มไงทุกคนไม่ชอบแบบไม่ชอบกินส้มอะเข้าใจปะ
จริงเหรอ
เออไม่ชอบ
เราก็ไม่ได้เป็นคนชอบส้มขนาดนั้นนะแต่ถ้าส้มมันอร่อยเราก็ยอมกินนะ
อันนี้เขาใส่เกลือนิดนึง
อ๋อแต่มันชื่นใจอ่ะ <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยเสียวฟันเลยเนี่ย
เย็น
อืม
อ่ะ อร่อย
อืม
แต่ว่าส้มอร่อยเมื่อกี้ชิมแล้วปอชิมยัง
ชิมชิมส้มส้มเขาอร่อยนะ
เออส้มอร่อย
เราเข้ามาข้างในแล้วทุกคนมีค่าบำรุงรักษาสถานที่เนาะคนละยี่สิบบาทเองอู้ เออตอนแรกเรานึกว่าหมดหน้าส้มไปแล้วเนี่ยแต่นี่เขายังมีส้มออกอยู่ด้วย เอาว่าอามี นางแบบและตากล้องมาแล้วจ้าที่เนี่ยด้วยความที่เขามีทั้งที่เป็นพื้นลาดแบบนี้เนาะ
แต่หันไปมอง
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็คิดว่าที่ที่เปิดให้ คนเข้าชมก็คงจะเป็นทางข้างล่างอยู่แล้วแหละเนาะ ก็จะเดินง่ายหน่อยแวะได้ทุกคนยี่สิบบาทเอง
อืม ซื้อส้มส้มก็อร่อย
เออส้มอร่อย
แล้วก็ได้ถ่ายรูป
เนี่ย อืมเราแวะโรงงานดอยคำที่ฝางนะทุกคนที่นี่เขาเป็นจุดเริ่มต้น
จริงๆว่ะ
ของ โรงงานดอยคำเลย ก็คือแวะมา แล้วก็มากิน นี่ชาชาเย็นจริงๆกินกันไปเยอะแล้วกับกาแฟ เรากินชาแต่เราว่าชาอ่อนไปหน่อยแต่สำหรับเรากาแฟอร่อย กาแฟอร่อย
เกลียดอะ
คิดด้านบ้านเราจะมีรถแบบนี้จะมีของโรงงาน
อืม
พนักงานผักก็จะมาซื้อ
อ่ะอันนี้หอม
อ่า
อันนี้เอออันนี้หอมเออคือเราอะไม่รู้ว่าอันอื่นเรากินแบบ กินกินเข้าไป <laughs> ก็เลยไม่รู้สึกว่ามันหอมหรือเปล่าหรือว่าอันนี้มันหอมกว่าอันอื่นก็ไม่รู้นะ
อ๋อ อืม อ่ะกินอีกเว้ย
หอมมันตามมาทีหลังอะแบบกลืนไปแล้วอะแล้วก็ค่อยหอมอืมใช่แต่ก็
อ่า อ่าฮะ อ่า
กินนี่ดีกว่า
อันนี้อะไรอ๋อ
อันนี้มันเป็น น้ำสกัดเย็น
น้ำผลไม้ใช่ไหม
ไวยงามค่ะ
ไวงามเอาว่า
เขาบอกว่าเป็นลิ้นจี่สับปะรดอัญชันลูกไหนเสาวรสบลูเบอร์รี่มะเม่าบีทรูท
โอ้เยอะจัง
เยอะมากอุ้ยเพิ่งเห็นอะในเนี้ยมันเป็นรูปไอ้นี่คือเป็นรูปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแล้วก็
เนี่ยเขามาซื้อกัน เขามาซื้อกัน
อ๋อพวก
มีอัญชันมีลิ้นจี่เนี่ยที่เขาแบบเอามาใช้ในเนี้ยเราว่า
อ่าเออ
เที่ยง
น่ารักว่ะ
เออเออ
เขาปิด
อันนี้อร่อย
อะไรไม่รู้ว่า
แต่ว่ามันเป็นน้ำผลไม้สกัดเย็นนะทุกคนราคาก็จะแรงนิดนึง
เออ
เออใช่อันนี้แปดสิบห้าหรือเก้าสิบห้าไม่รู้
เก้าสิบห้านะรู้สึกอืม
เออ
ร้อนนะเนี่ย
ใช่ร้อน
รถก็ร้อนด้วยลูก เก้าสิบ
ความร้อนขึ้น
จะร้อยแล้วเนี่ย ความร้อนขึ้น เบาหน่อยนะเบาหน่อยเบาหน่อย
รถเรามีปัญหาทุกคน ความร้อนขึ้น
ก็เลยต้องจอดพักก่อน
อืม กำลังจะขึ้นกิ่วลมทุกคนมันเหลืออีกหกโล แต่ก็คือมันขึ้นเตือนขึ้นมาแล้ว พอเราชะเง้อไปดูมันขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็เลยแบบว่าเออต้องจอดกันละปัญหาก็คือเราไม่เหลือน้ำอยู่ในรถเลยหลังจากนี้เราจะไม่ได้ไปนอนในเต็นท์แล้วไงทุกคนเราจะนอนเป็นแบบเป็นห้องพักแล้วอะไรเงี้ย
มัน เราก็เลยไม่ได้ตุนน้ำไว้
ใช่ไม่ได้ตุนก็เลย ทำได้แค่รอ โอ้ น้ำในหม้อน้ำมันเดือด พอเปิดปุ๊บอะน้ำมันจะเดือดแบบพุ่งกระเด็นออกมาตลอดเวลา
ไหลออกมา เพราะฉะนั้น
เราก็เลยต้อง
อย่าเพิ่งเปิด
เออ เราเลยต้องรอเพื่อให้น้ำมันอุณหภูมิน้ำที่อยู่ในหม้อน้ำอ่ะมันลดลงก่อน เราถึงจะเปิดเพื่อเติมน้ำได้
ไม่งั้นมันจะพุ่ง
พอดีตรงที่ว่าเมื่อกี้เออรถ
สองแถวแดง
อ่าสองแถวแดงเขาจอดถามเราแล้วมีนักท่องเที่ยวมาด้วยเขาให้น้ำเรามาเนาะ เฮ้ยได้มาสองขวดเออ
สองขวด
แล้วดูที่อ่ะดูดูว่าเราจอดอยู่ที่ไหน อยู่แบบท่ามกลาง เรียกว่ามาตายในป่าอย่างแท้จริง <laughs> ยังดีที่เมื่อกี้เรายังเจอรถอ่ะ ไม่งั้นก็แย่เลยล่ะ จริงๆ หลังจากขึ้นกิ่วลมแล้ว พวกเราจะไปพักกันต่อที่ดอยแม่สลอง แต่เพราะว่ารถมีปัญหาทำให้ไม่อยากเสี่ยง พวกเราเลยตัดสินใจขับรถเข้าไปในตัวเมืองเชียงรายแทน แต่เห็นอย่างนี้ทริปของพวกเราก็ยังไม่จบหรอกนะ ไว้ติดตามกันต่อ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย